Soccer Report เริ่มกันที่ข่าวล่าสุดของวงการลูกหนัง
Contro normalissimo.
อิตาลี ครับ
Bene, una persona che conoscevo già e quindi
ก็คือ การแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ของสโมสรอินเตอร์มิลานทีมแชมป์เก่า
eh, simpatico come incontro, niente di peso, un benvenuto, non è che siamo, abbiamo approfondito molto tempo.
ฟุตบอลกัล โช่เซเรียอาอิตาลี โดยทางด้านมัสซิโมโมรัตติก็ออกแถลงการณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าอินเตอร์มิลานนั้นได้แต่งตั้งเลโอนาร์โด
Come l'ha trovato? Che impressioni le ha fatto?
ครับ
Eh, sono due persone diverse, quindi è una fase confronti
อดีตนัก เตะทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และก็เป็นอดีต
Squadra, specialmente con Kakà, era una squadra molto lineare, non era una squadra che gestiva la palla.
กุนซือเอซี มิลานคู่ปรับร่วมเมืองของ อินเตอร์ เข้ามารับตำแหน่งกุนซืออินเตอร์ มิลานอย่างเป็น
Pato prende la palla, parte.
ทางการแล้วครับ
Kakà prende la palla, parte.
โดยสัญญาของเลโอนาร์โด
Era, era una squadra impostata in questo modo.
นั้นจะ ไปสิ้นสุดลง
Certe volte fai più fatica a gestire la palla quando hai giocatori che hanno voglia di far gol costantemente, dribblare tre quattro uomini.
ในวันที่สามสิบมิถุนายนปี สองพันสิบ สอง และเลโอนาร์โด คนนี้ครับจะรับงาน กุนซืออินเตอร์มิลานอย่าง
È così.
เป็นทางการ
Dobbiamo cercare come allenamenti, come modo di giocare, ma non perché vuole lui il presidente, perché credo che oggi la squadra sarà impostata in un altro modo.
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เก้าธันวาคมนี้ เป็นต้นไปครับ โดยก่อน หน้านี้อินเตอร์ ก็ประกาศ ยกเลิกสัญญา
Il quattro difesa, questo
กับราฟาเอล เบนิเตสครับหลังจากที่เบนิเตสนั้นคุมทีมงูใหญ่ได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น ซึ่งสาเหตุสำคัญนั้นน่าจะมาจากการที่เบนิเตสนั้นไปพูดจากดดันประธานสโมสรโมรัตติให้มีการเพิ่มงบประมาณและก็สนับสนุนทีมของเขามากขึ้น ซึ่งอาจจะ เทียบเท่ากับโชเซ่ มูรินโญ่ฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งนำอินเตอร์มิลานเป็นถึง สาม แชมป์ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากประธานสโมสรโมรัตติ อีกทั้งผลงานในกาโชเซเรียอาของเบนิเตสนั้นก็ไม่ค่อยดีครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด ตามหลังจากฝูงเอซีมิลานอยู่ถึง สิบสาม แต้ม
Dieci minuti non era facile.
ก็เป็นเหตุให้เบนิเตสนั้น
Bisognerà aspettarsi grandi manovre, nel senso in uscita e in ingresso, oppure si pensa che
ต้องแยกทาง กับอินเตอร์มิลานใน ที่สุด และก็ทำให้เลโอนาร์โดครับ
la rosa va bene?
อดีตกุนซือของเอซีมิ
Ma lo sai già che noi
ลาน
stiamo facendo una politica, stiamo pensando di fare anche una politica
ได้มารับ งานทีมคู่ ปรับร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานครับ
eh, economica leggermente diversa da quello che
ซึ่งตาม ข่าวรายงาน ว่า เลโอนาร์โดนั้นจะ
abbiamo potuto fare fino adesso, quindi vedremo quello che sarà il mercato.
ได้รับค่าเหนื่อยการคุมทีมอินเตอร์มิลานปี ละ สองล้านห้าแสนยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
non cambia, perché questo è
และเลโอเลโอนาร์โดนั้นก็กลายเป็นโค้ชคนที่ห้า
un marchio di, di fabbrica. Il centrocampo a tre
ในประวัติศาสตร์ลูกหนังแดนมักกะโรนี
forse non cambia,
ที่ได้คุม
cambia la posizione di un altro giocatore, questo forse è un po' quello che possiamo,
ทีมสอง ทีมดังแห่งเมือง มิลานครับต่อจากซูเซเป้ บิกอ โนโจวานนี่
che abbiamo voglia di allenare.
ตราปัตโตนี
E davanti credo che un tre, che può essere uno due
อิ ลาริโอ คา สตาเนอร์ และก็อาเบโตซักเคโรนี ครับ
o due uno o tre là davanti, credo.